ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ iPhone 5 ครับ ลูกค้าทำตกมาครับ แตกหน้าแตกหลัง เอ้ยไม่ใช่ที่แตกหลังอย่างเดียวนะครับ แต่ข้างหน้านะครับ จอภาพเสียเลย เปิดไม่ติดนะฮะ จอภาพดำนะฮะ ก็ฟิล์มกระจกที่ติดมา แตกเฉพาะตรงกลางเดียวนะครับ จอไม่แตกนะฮะ จอไม่แตกเลยนะครับ แต่ว่าก็คืออ๋อจอแตกนะครับ เห็นช่วงเนี้ย นะฮะเดี๋ยวมันเห็นไหมเนี่ยเห็นนะตรงเนี้ยจะเป็นรอยนะครับ แตกอยู่ข้างในนะฮะ แตกอันนี้คือแตกในนะฮะ ก็ จอภาพเสียนะครับ เปลี่ยนหน้าจอและฝาหลังใหม่ นะฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวมาให้ดู โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาหลังนะฮะ เปลี่ยนฝาหลังใหม่นะครับ ก็จอตัวนี้นะครับ ตรงสีขอบๆตรงนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เป็นสีทองแบบเดิมนะครับ ตัวของเดิมจอแตกในนะฮะ ส่วนฝาหลังนะฮะก็เปลี่ยนใหม่ ฝาหลังของเดิมจะค่อนข้างนิ่มนะฮะ ฝาหลังใหม่ที่ใส่เข้าไปก็ เหมือนเดิมครับผม ขอบเนียนกริบนะฮะก็ที่ฝาหลังที่เขาแกะยากๆกันก็เพราะเหตุนี้ครับ เพราะมันค่อนข้างบางนะครับ มันก็เลยทำให้แกะยากครับ นะครับ นี่ก็จอใช้งานได้เหมือนเดิม นะฮะโอเค ขอบคุณมากครับ ก็ท่านใดจอแตกฝาหลังแตกมาเปลี่ยนได้นะครับ